โอ้ ภาพนี้
อ่า คือกางเกงมันขึ้นบนพุงได้เห็นไหม
อืม
อืมสุด
ใช่ ตอนแรกดึงไม่ขึ้นอะติด
ๆติดตรงพุงแล้วพุงทับไว้เลยแล้วก็ช่วงขาเห็นไหมช่วงหน้าขา
อือหือ
มันเนื้อก้อนมันเป็นก้อนเลยเห็นไหมแต่ทีนี้มันหาย
เนี่ยอ่า
ถูกต้องตรงนั้นแหละพี่เห็นแล้วโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยแบบ มันตกใจอะทำไมมันได้ขนาดนี้8
อืม
วันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ง่ายไหมคะพี่เบล
ง่ายง่ายมาก ไม่ได้คิดว่ามันจะไวขนาดนี้
อืม
ก็คือ
แล้ว อืม
ถ้าคนอื่นเห็นนะคนอื่นเขาจะคิดว่าพี่เบลใช้เวลาลดมานานมากพอเรามาเห็นว่าเฮ้ย8 วันมันก็ Amazing ไงโอ้มันสุดยอดอะไรเงี้ยคนอ้วนขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเห็นแบบเยอะๆช่วงก้อนเนื้อหน้าท้องอะน้องเอิญเห็นไหมที่มันเป็น
อ่าฮะผิวที่หน้าท้องมันจะแบบขรุขระเหมือนมีเซลลูไลท์ใช่ไหมพี่เบล
ใช่มันเริ่มแบบไม่ค่อยเป็นทางอย่างนั้นแล้วมันเริ่ม
อันนี้คือเซลลูไลท์น้อยลง
ใช่ใช่นั่นแหละ
อืม
คือเยอะอะเนาะไม่น่าเชื่อว่า8 วันอะ แล้วก็ตรงแขนด้วยน้องเอิงเห็นไหม
พุง
เป็นชั้นๆตอนแร้กอะ
โอ พี่เบล พี่ คือมันเก็บหมดเลยอ่ะกางเกงโอ้ยเดี๋ยวเอาเปลี่ยนสีก่อน เนี่ยกางเกงมันเก็บขึ้นมาถึงตรงเนี้ยแล้วอ่ะเห็นไหม
ใช่ค่ะ
เก็บขึ้นมา
น้องเอิญเห็นตะเข็บซิปไหมมันเห็นชัดกว่าเดิมอะมันข้างอะมันทับพุงได้เห็นไหมตอนแรกมันขึ้นพุงไม่ได้ไง
อ่านี่ไงนี่ไงก้อนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เลยใช่เลยอ้าว
ตอนแรกดึงยังไงก็ไม่ขึ้นนะคะเออโห
ที่แขน
ชั้น
ใช่
พับข้อพับตรงนี้ยังน้อยลงเลยพี่บูจางลง
แล้วก็ข้างบนข้างๆหน้าอกอะที่เป็นแขนนะเห็นไหม
เออ
อ่า
นี่ ไหม
นี่แหละนี่แหละโคตรว้าวอะ
โอ้โห เนาะ
อืมคือมันลดมันไม่ได้ลดแค่ส่วนเดียวคือมันไปพร้อมกันทุกส่วนมันก็เลย
จริง
รู้ป่ะว่า8 วันแล้วมันได้อย่างนี้มันทำให้รู้สึกตื่นเต้นเฮ้ยถ้าเราครบเดือนน่ะมันจะขนาดไหนเนี่ยคือเวลาเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายตัวเองอะ มันเหมือนมันไม่ได้ได้แค่สุขภาพกายนะมันได้สุขภาพจิตอะ
อืมใช่ไหมมันดีต่อใจนะ
อันนี้คือเรื่องจริงคือมันมาจากใจความรู้สึกพอใจเราได้ทุกอย่างมันได้หมดเลย
จริงบางทีอ่ะคนลดน้ำหนักอะพี่นอกจากวิธีที่ใช่นะคะต้องการแค่กำลังใจ
ใช่ค่ะบางครั้งเราไม่ได้ต้องมันไม่ต้องมีคำพูดดีๆแค่บอกสู้ๆนะหรือกำลังใจโหมันที่สุดอะมันเหมือนกับว่าเฮ้ยคนอื่นน่ะเขายังเห็นความตั้งใจของเราเลยแล้วทำไมเราจะตั้งใจทำมันไม่ได้ถูกไหมคะ
อืม อืม
นี่แหละมันก็เลยที่สุดแบบโอ้มันปลื้มไม่ใช่แหละมันปลื้ม
อืม
อีกอย่างก็คือโค้ชค่ะโค้ชจริงๆนะอันนี้ยอมรับว่าใส่ใจใช่คอยติดตามคอยแบบโอ้ยให้กำลังใจคือโอ้ยสู้ๆนะถ้าเบลตั้งใจเบลจะทำได้ในคำนี้แหละเราต้องสู้ไงเพราะเราจะทำให้โค้ชเห็นว่าความตั้งใจของโค้ชไม่ได้สูญเปล่าเราตั้งใจที่จะ
อืม โอ้ยน้ำตาจะไหล
โค้ชเออจริงๆอันนี้ปลื้มมาก
โอ้โห